สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาประกอบสินค้า Baby Swing เปไกวไฟฟ้าของ Baby Play แล้วครับ เป็นสินค้ารุ่นใหม่ตัวใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประกอบยังไงโอเคครับผมเริ่มกันเลย โอเคครับ และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดจากกล่องแล้วนะครับผมจะมี 1 2 3 4 5 6 7 ชิ้นนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มประกอบกันเลยว่าประกอบยังไง อันดับแรกนะครับ ตัวขาใส่กับตัวมอเตอร์นะครับ จุดสังเกตง่าย ๆ ก็คือตัวขาจะมีรูและไม่มีรูนะครับ ซึ่งเช่นเดียวกันตัวมอเตอร์จะมีหมุดเงินนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งเป็นฟรีนะครับ เราก็เอาตัวที่เป็นรูใส่กับหมุดเงินนะครับ พอใส่เข้าไปตัวหมุดเงินจะเข้ารูเรียบร้อย อันนี้แน่นหนา เช่นเดียวกันนะครับ อีกขาหนึ่งใส่ลักษณะเดียวกัน ตัวหมุดเงินกับตัวรูโอเคครับผม ขาและมอเตอร์จะอยู่ในรูปทรงแบบนี้คือถูกต้องนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ตัวก้านเปนะครับ มันจะมีหมุดสีแดงนะครับผม แล้วก็สังเกตดีๆ จะมีเดือยตรงนี้ ใส่เข้าไปเลย แค่นี้แน่นหนา วิธีการถอดคือกดปุ่มแดงนะครับ และยกออกแค่นี้เลยครับผม แข็งแรงนะครับ สามารถยกได้เลย เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใส่ก้านเปนะครับผม สังเกตง่ายๆ คือสัญลักษณ์ตัว A นะครับ ชนกับตัว A เลย ตัว A นี้อยู่ด้านบนแสดงว่าเป็นตัวล่างนะครับ มันจะมีหมุดเงิน 2 ด้านนะครับ ใส่พร้อมกันนะ โอเค จะเข้าโดยไม่ต้องกดเลย เช่นเดียวกันกับด้านบนนะครับผมนำตัวอักษรตัว A ชนกับอักษรตัว A ด้านบนต้องกดหมุดเงินนะครับ เพื่อให้เข้าไป เรียบร้อยครับผมก้านเปของเราก็เสร็จเรียบร้อย ตัวในถุงนะครับก็จะมีรีโมท Control และอะแดปเตอร์นะครับผมเพื่อเสียบไฟเข้ากับมอเตอร์เปของเรา ในถุงนะครับก็จะมี mobile มาให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวมุ้งนะครับผมวิธีการใส่ตัวที่นอนนะครับ สังเกตง่ายๆ รูปทรงจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเหมือนหมอนนะครับให้ลูกน้อยนอน ตัวนี้จะเป็น safety นะครับเราจะมาสอนวิธีการใส่ที่นอนนะครับ สังเกตง่าย ๆ คือด้านบนจะเป็นเหมือนหมอนนะครับผมด้านล่างตัวล็อกสองข้างนะครับ จะเป็นด้านเท้านะครับ ตัวโครงของเปหันตัวมอเตอร์ที่เป็นสีแดง นั่นคือด้านเท้าครับผม การใส่ก็ง่ายๆ คุณพ่อคุณแม่ก็ปรับตัวเปนะครับ กดปุ่มล็อกสองข้างและยกขึ้นให้เป็นลักษณะแบบนี้คือลักษณะการนั่งนะครับนำตัวล็อกด้านบนนะครับผมหรือว่าด้านหัวเราใส่ไปก่อน เพราะว่าสรีระนะครับ ช่วงบนนั้นจะใหญ่กว่า พอใส่ปุ๊บแล้วเราก็ดันไปช่วงล่างเลย อย่างนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อมาคือล็อกเข้ากัน โอเคนะครับผม ด้านล่างล็อกแบบนี้ เราก็มาจัดทรงให้ตรงกับ ตัวข้อล็อกอะไรต่างๆ ลักษณะด้านข้างนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวล็อกตรงนี้นะครับเอาไว้ใส่ mobile นะครับนำ mobile มาประกอบ วิธีการใส่ mobile ก็คือมันจะมีตัวล็อกอย่างนี้นะครับผมสองข้างเราก็ใส่ไปในช่องเลย ตัว mobile สามารถขยับได้นะครับผมเพื่อให้องศาเข้ากับตาลูกน้อยนะครับในจุดโฟกัสในสรีระในการนั่งหรือนอน กดปลดล็อกเป็นลักษณะการนอนนะครับ วิธีการใส่ตัวมุ้งและตัวที่บังแสงนะครับ ขยายออกแบบนี้ และครอบลงไป เรียบร้อยครับผม นี่คือลักษณะหน้าตาในการประกอบ Baby Swing นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบตัว power เข้ากับตัวมอเตอร์นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบตัวอะแดปเตอร์เข้ากับไฟบ้านเรา และเสียบเข้าไปทางมอเตอร์ หลังจากที่เราเสียบอะแดปเตอร์เข้ากับตัวไฟบ้านแล้วนะครับผม แล้วก็ตัวพอร์ตเสียบเข้ากับตัวมอเตอร์ของเรา ตัวรีโมท Control นะครับ จะมีปุ่ม power ปุ่ม speed นะครับ ปุ่ม music ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง และปุ่มเปลี่ยนเพลงนะครับผม ตัวเปิดในการกดเราแนะนำให้มาตัวรับสัญญาณด้านหน้านะครับผม เปิด พอเปิดแล้วตัวเปนะครับจะเริ่มไกวไปทางทิศทางตรงซ้ายขวานะครับ เราก็จะมากด speed เพื่อให้เพิ่มกำลังในการไกวนะครับ จะมีไฟอยู่ด้านหน้า จะมีไฟบอกระดับอยู่ด้านหน้านะครับผม เดี๋ยวเรามากดให้ดู นี่เปลี่ยนนะครับ อันนี้ระดับ 2 ก็จะขยับ movement ไวขึ้น และระดับที่ 3 นะครับ คือ speed ในการแกว่งไวมากที่สุด เดี๋ยวเราจะมาเช็คระบบเสียงนะครับ พอเรากดปุ่ม music นะครับผม ก็จะมีเพลงเล่ม volume อันนี้คือดังสุดนะครับ ลดเสียง ลดเสียงก็จะเบามากๆเลยนะครับผม โอเค เปลี่ยนเสียงนะครับ เปลี่ยนเพลง โอเคครับผม ตัวเพลงนะครับจะเปลี่ยนใน 2-3 นาทีครับผมในระยะของเพลงเขา เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ และนี่คือลักษณะทั้งหมดนะครับ ตอนประกอบเสร็จและเสียบไฟเข้ากับมอเตอร์ และนี่คือ Baby Swing ของ Baby Play ครับ